วันนี้เปิดวาร์ปมาที่ทริปหมูกัดกันนะครับผมพวก นูโวมีโอฟิโน่นะครับผมมาแล้ว มาแล้ว นี่เป็นไง โคตรผิว เอ็กเจ กราบสวัสดีครับมาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้เปิดวาร์ปมาที่ทริปหมูกัดกันนะครับผมก็จะเป็นพวก นูโวมีโอฟิโน่นะครับผมคือไม่ได้ลงคลิป10 กว่าวันทุกคนอยากตอบคอมเมนต์มากนะครับผมช่วงนี้แบบว่าแบบหงุดหงิดแล้วแบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะผมก็คลิปนี้เปิดวาร์ปมาที่ทริปมีโอหมูกัดกันเลยทุกคนก็เราก็ได้ทำแบบทรงมีโอเราใหม่นะจากล้อ17แต่ว่าแผงคอมีเนียมตัวนี้ก็ใส่เป็นแผงคอเดิมนะครับผมแล้วก็ คือผมอยากได้สภาพรถแบบกำๆอ่ะทุกคนจำสภาพแต่ก่อนได้ไหมรถผมซื้อมาแรกๆเนี่ยคือจะไม่ทำอะไรเลยนะโช้คหลังตัวเดียวแล้วก็ทำเครื่องนะครับผมผมอยากได้สภาพนั้นผมก็เลยเอาชุดสีเดิมมาใส่นะครับผมเป็นชุดสีที่แบบว่าตั้งแต่ซื้อมาเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนอะไรแบบว่าพวกล้อแบบให้สนิมมันแดกๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะล้ออะไรอย่างงี้ก็ไม่ล้างเลยทุกคนเราจะมาแบบกำๆเลยนะครับผมคลิปนี้นะสเต็ปเราก็เหมือนเดิมนะครับผมลูก CB ชัก3ก็โอ้ อยากจะบอกว่าช่วงล่างรถผมนี่มันไม่เอาพื้นเลยนะไม่ใช่แบบว่ามันเปิดแล้วมันลอยแล้วทุกคนคือช่วงหลังน้ำมันมันน่าจะหมดแล้วแหละแม่งเปิดไปแม่งก็เลื้อยกึกกึกกึกอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราน่าจะได้แบบว่าเห็นลูก53 54เขาเล่นกันอยู่ทุกคนแต่ว่าลูกตัวมีแน่นอนน่าจะอยู่ข้างหน้าทุกคนเห็นแบบว่าเปิดที่แบบพืดพืดอย่างนี้นะเดี๋ยวพามาดูทุกคนคลิปนี้นะอันนี้น่าจะเป็นโอ้ตั้งแต่ผมอยู่สารคามมา5 ปีอันนี้น่าจะรอบแรกนะทุกคนผมอยู่สารคามมา5 ปีเพิ่งเห็นนะครับผมทริปมีโอนะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะอะไรนะทริปหมูกัดกันนะครับผม คือเขาจะเน้นเป็นแบบพวกฟีโน่อะไรเงี้ยรุ่นอื่นก็มีนะโอ้ยใจเย็นพี่ รุ่นอื่นก็มีนะทุกคนคือไม่รู้ว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างแต่ว่าเขาจะเน้นแบบว่าฟีโน่นูโวมีโออย่างนี้นะครับผม อันนี้มัน113ป่ะหรือมัน115อะไรผมก็ลืมนะครับผมก็ไม่รู้ว่ารถเราจะไหวหรือเปล่านะไอ้เครื่องอ่ะมันพอขี่ได้อยู่แล้วแหละผมมั่นใจเลยแต่ว่า ไอ้ช่วงล่างเราเนี่ยมันจะพาตัวรถเราไปได้หรือเปล่าทุกคนโอ้130นี่น่าจะแบบเลื้อยเป็นงูแล้วแหละ นี่ข้างหลังเรามีอีกนะทุกคนคืออยากจะบอกว่ามาเยอะมาก แค่มาเมื่อกี้ก็น่าจะประมาณ20 คันแล้วทุกคน เนี่ยเสื้อคันเร่งด้วยโอ้โหนานๆทีได้เอาออกมาขี่นะแต่สเต็ปอันเนี้ยคือปรึกษาช่างแล้วเขาว่าเอ้ยถ้าแบบว่าเอาไปดันโลนี้ต้องเปลี่ยนแคมอะไรพร้อมจะพังอยู่แล้วถ้ามีคนยันนะ โอ้นิวก็ว่าจะมาแล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะโผล่หรือเปล่าโทรไปตอน8 โมงอ่ะเพิ่งตื่นเองนะ อันนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบ10 โมงแล้วแต่เขานัดกัน8 โมงนะผมไปร้องตั้งแต่8 โมงอันนี้น่าจะ10 โมงกว่าแล้วเนี่ย เม็ดผมก็ไล่มาหนักๆเลยนะผมโอ้น้ำแหม คือสภาพแบบตลอก็จริงนะแต่ว่าพวกคอนโซลดำอะไรงี้มันยังเป็นของเดิมอยู่นะครับผม โอ้ยดับ นี่ แต่ละคันมีแต่แบบคือสวยจัดเลยทุกคนรถเราแม่งกำมากนี่อยากให้ดูนี่เป็นไงล้อนี่ผมสั่งเขาเลยนะตอนขึ้นล้อนี่ห้ามล้างนะครับผมเราจะมาแบบกำๆนะ แต่ละคันทุกคนเก็บไปอ่ะเก็บใหม่ทั้งคันอ่ะน่าจะมีแสนบวกอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยยกล้อนะทุกคน คือทริปนี้จะมีแต่ผู้ใหญ่นะกลัวเขาด่าไงถ้าแบบว่าวัยรุ่นมาเองงี้มันโอเคไงทุกคน แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นแบบว่าตอนโล่งๆนะ ใช่ เดี๋ยวขอนับก่อนแล้วกันว่า ที่มาแบบว่าคร่าวๆนะอันนี้คือผมออกพร้อมเขานะแม่งเน้นบัวบ้านงานก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขาหรอก <laughs> ก็แบบว่าซื้อใบกับพี่แกแล้วก็แบบพอรู้จักแกนะผมก็เลยขอมาด้วยนะอันนี้ก็จะมี5คันแล้วนะผมอันนี้คันที่6นะนี่คันที่7อ่ะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะมีอีกกลุ่มใหญ่ทุกคนที่แบบว่า คือ เรียกแก๊งรถสวยแล้วกัน ก็น่าจะมีประมาณ10 กว่าคันอ่ะเราลองเปิดคันเร่งดูดิว่าเม็ดหนักเราเนี่ย มันเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงทุกคน โอเคข้างหลังโล่ง ไง เฟืองตอนที่แบบว่าช่างไล่มานะครับผมก็จะเป็น16 38อันนี้คือผมมาใส่แบบอยากลองไงคือมันตึงเกินไปผมกลัวมันหลับไงทุกคนก็เลยปรึกษาพี่ๆเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นล้อเล็กอะไรงี้ให้ใส่18ไปเลยนะครับผม18 38นะ นี่ก็ลองใส่18 38มาไม่รู้ว่าคือท้ายๆมันจะขับไหวหรือเปล่านะทุกคนเมตรที่เราใส่มาเนี่ยเดี๋ยวลองดูชามก็ชามที่มันเป็นใบพัดนะไม่ได้ปรับองศาอะไรก็ลองมาใส่ดู ทริปนี้เอาง่ายแม่งไม่มีอะไรพร้อมหรอกเลยอยากมานะครับผม คือแบบว่าอยู่สารคามมาไม่เคยเห็นแบบว่าทริปมีโออย่างไงก็เลยอยากจะมาดูนะ เราจะได้เห็นแบบว่ารถแรงๆด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ละคันที่แบบอยากจะบอกว่าแม่งสุดทุกคันนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้ นี่ นู่นบนหลังกระบะ สุดบอกเลยว่าสุด โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมอยากจะเห็นแบบว่าตอนขี่อะไรอย่างงี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราตัด คลิปไปที่ตอนที่แบบว่าเขาแบบ ไอ้กอคันเร่งใส่กันนะ เราก็เติมน้ำมันแล้วก็คือออกจากจุดรวมแล้วนะทุกคน อู้นูคันนี้แบบสุดจัดอะโอเคแบบหนาเตอร์อะทุกคน เน่ทางมันไม่น่าเหมาะเลยทุกคนผมเคยมาเส้นนี้นะ นี่เป็นไงเย่ เสียงเปิดเลยป๊าดป๊าด เอ๊ะเดี๋ยวจัด ไม่กล้าขี่เร็วอ่ะทุกคน ดูดิดูรถผมดิแม่งอารมณ์เหมือนขี่รถไถอ่ะ มันจะมีเส้นให้เรายกล้อหรือเปล่าวะ คือ ทางนี้มันแบบรถเยอะนะทุกคนมันเป็นเส้นที่แบบว่า ไปบุรีรัมย์นะครับผม รถแบบเยอะอ่ะ แต่ เหมือนว่าน่าจะไปทางวาปีนะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะผมเข้ามาไปเส้นไหนก็ไปอ่ะและเส้นนี้ไม่ค่อยมีปั๊มด้วย แล้วรถเราแม่งแดกน้ำมันอีกโอ้ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมเอาง่ายๆไม่แรงช่างมันนะคลิปนี้นะ เราขอแค่แบบว่าไปได้กลับถึงก็พอขอแค่ไม่หลับแล้วก็ไม่เป็นภาระใครนะผมแค่นี้พอ ค่อยๆขี่แล้วกันนะ เดี๋ยวถึงแบบว่าทางเล่นเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะ โอ้ เดี๋ยวดูข้างหลังดีกว่า เจ็ดแย่ โคตรแรง คลิปนี้ไม่ได้มีแบบว่ามีโอล้วนนะทุกคน สี่วาล์วแบบว่าโอ้โหแบบ ก็รวมกันไปอ่ะนี่เป็นไง ไปเราเอาดิ โอ้โห โยกหลังแม่งเลยชิบหายเลยวะ โอ้โห เอ้ยทางโล่งแล้วว่ะ เดี๋ยวขอดูรถหลังกันดิ พอ อันนี้มันโล่งแล้วอันนี้มันโล่งแล้วเราก็เลยเล่นนะครับผม เปรี้ยวจัดเย็นดู นี่เป็นไง โคตรผิว เอ๊ะเย้ สุดเลยพี่ โอ้โห อันนี้โคตรเร็วเนี่ยความเร็วน่าจะมี100 กว่าดิเนียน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 ก้าวไปก้าวไปเอ๊ะเป็นไง ไปเรา โอ้ น้ำมันแม่งเติมมาเต็มถัง เหลือครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน ไอ้มอสไหวไอ้มอสไหวเปล่า เขาขี่กันเรื่อยๆนะทุกคนแบบว่าก็ไม่ได้แบบว่าหัวกันตลอดทางแบบว่าไปแบบสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ อันนี้ผมเล่นเยอะไม่ได้กลัวเขาด่าทุกคนแบบว่าเขาขี่แบบสไตล์ผู้ใหญ่นะผมขี่เรื่อยๆนะ เรานี่น่าจะหลุดป่ามาจากไหนไม่รู้อะ สะกิดติดตลอด สะกิดติดตลอด แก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 เข้าโค้งเลยเข้าโค้งแล้ว เอ้ เฟี้ยวเฟี้ยว เอ๊ เอามั่งเรา เอ้ย ไม่พัก ไม่พักยืนเอ้ยจะยืนว่ะ เอ้ยดูอะไรกัน มาแล้ว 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 โอ้ยไม่ได้ โอ้โห ทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะเดี๋ยวจะลงเป็น EP ไปนะทุกคนคือมันคลิปมันน่าจะยาวนะอันนี้ก็คือยังไม่ถึงเลยนะทุกคนถ้ามีว่าช็อตเด็ดๆก็จะตัดลงมาให้ดูนะผมก็ ยังไม่หลับนะยังไม่หลับนะแต่เหมือนจะมีอาการนะครับผมก็เดี๋ยวก็ค่อยไปก่อนแล้วกันนะต้องขอตัวลาก่อนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้า